หนึ่งโหลพอดีเลย
ใช่ใช่ 12 จุด
นะครับก็ วันนี้นะครับไม่ว่าจะลงเท่าไหร่ก็เมื่อเช้าเราเรียนแล้วว่ามันจะพรุ่งนี้จะลงน้อยกว่าวันนี้
อืม
นะครับวันนี้ไป12จุดนะก็วันนี้นะเข้าโซนนะเข้าโซนที่เราคิดว่ามันจะลงไปแล้วตอนนี้1630กับ40อยู่ พรุ่งนี้อาจจะลงต่อแต่ว่าอาจจะลงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ดูแล้วก็
ค่ะ
ช่วง 2-3 วันนี้ก็คงต้องทำใจนะเพราะว่าวันนี้แม้กระทั่งหุ้น ที่บางคนแบบ มองว่ามันจะดีอย่างเช่น กลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังมาได้แค่บางตัวเลยนะครับอย่าง CRC อย่าง CRC ก็ไม่ได้มาด้วยเรื่องของท่องเที่ยวด้วยมาด้วยประเด็นอื่นด้วยนะครับแล้วก็ AOT ลงเยอะกลุ่มวันนี้ที่โดนถล่มหนักๆอาจจะมีอยู่ 2-3 กลุ่มใหญ่ๆที่เห็นนะคือกลุ่มพวกน้ำมันปิโตรนะครับแล้วก็กลุ่มท่องเที่ยว รวมถึงกลุ่ม ที่เกี่ยวข้องกับค่าระวางเรือด้วยนะครับ 2-3 กลุ่มจะเห็นว่าพวกนี้เป็นกลุ่มที่เคยถูกเล่นกันมาก่อนนะครับทำใจกันนิดนึงนะผมว่าแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ย ถามนักลงทุนถามกันเยอะว่าเอ้ยอย่างนี้เอาไงดีวะเนี่ยจะขายเลยไหม ผมบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยลงรอกันอะไรนะ ถือรอก่อน พรุ่งนี้บวกอาจจะไม่อาจจะลบไม่กี่จุดแล้วก็ รอ2วันนะแล้วก็กลับมาว่ากันนะครับตัวที่มีกำไร ทำยังไงดีมีกำไรผมว่าเลือกขายเถอะครับเพราะว่าอย่างน้อยมันจะกลบ ผลขาดทุนของหุ้นที่ราคาลงไป ส่วนที่หุ้นที่ขาดทุนเองเนี่ยผมว่าอาจ จะลองถือดูต่อก็ได้นะ ยกเว้นอย่างหุ้นบางตัวเนี่ยที่เมื่อกี้ที่เมื่อเช้าที่ผมบอกว่าพวกกลุ่มพวก commodity เนี่ย ยกเว้นปตท.นะครับก็คัดได้ก็คัดไปเถอะส่วนปตท.ถือต่อนะปตท.นี่ผมยังมองว่ามันยังเด่นเรื่องของตัว ปันผลอยู่นะครับราคามันลงไม่น่าจะได้ลึกนะครับ ครับ
ปตทแนะนำถือต่อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ตัวเดียวนะที่เหลือก็ออกไปนะ IVL นี่ก็ลืมไปอีกตัวนึง IVL เนี่ยก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ
อืม
IVL แถวๆสัก50โอเคตรงนี้มีเรื่องหนึ่งที่ผมไล่ตามแต่ยังไม่ออกข่าวก็คือ วันนี้เนี่ยเรื่องของภาษี
GPSC อ๋อ EA ป่ะ
EV ยังไม่เห็นก็อนุมัติเลยผมงงๆอยู่เนี่ย
ไม่มีเข้ามั้งวันนี้
ไม่มีเข้าหรือว่าเดี๋ยวเข้ามาแถลงทีหลังผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ต้องมาดูกันแต่ถ้าเกิดไม่มีเข้าพรุ่งนี้ราคาจะเป็นยังไงผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับเพราะว่าวันนี้ดูเหมือนว่าคนจะคาดหวังว่าเขาจะเอาเข้าพิจารณาในวันนี้นะครับก็ลองดูกันนะเรื่องนี้เป็นเพราะว่าตัว EA ตัว GPSC เนี่ยดูเหมือนวันนี้จะถูกเล่นกันขึ้นมาได้บางส่วนมาในเรื่องนี้นะครับก็ตามกันนิดนึงนะครับ ตัวอื่นช่วงนี้เมื่อกี้เมื่อเช้ากัฟเอเนจีไม่ค่อยดีแต่เช้านี้รู้สึกตอนปิดรู้สึกจะดีขึ้นมานิดนึง
ค่ะ
กลุ่ม CP ก็ดีทั้งคู่นะ CPO CPF แล้วก็ เมื่อเช้าเห็นโผล่แมคโครขึ้นมาแต่เช้าตอนปิดหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ ก็จะเป็นหุ้นที่เรียกว่า
ค่ะ
ใช้ได้ทีเดียวช่วงนี้นะ ก็สำหรับหุ้นพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ เมื่อเช้าถึงเราจะพลาด RS ไปแต่ผมว่าพรุ่งนี้เนี่ยลองเก็บลองดู RS ดูนะตอนเช้ามี RS มี RS มี IP นะครับ RS กับ IP ลองดูนะว่า2ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจนะ RS นี่ก็มาในมุมของการที่เมื่อเช้ามีข่าวอะ เรื่องของ Take Unit บาง unit ของตัว Unilever แล้วก็ ตัว IP เองเนี่ยก็มีข่าวในการร่วมที่จะให้คนอื่นเข้ามาช่วยในการขายของเขานะที่จะจับมือกับ OTO วันนี้ OTO ก็ขึ้นอันดับท็อปของตัวหุ้นในกลุ่ม MAI เลยนะครับ IP ก็อยู่อันดับ4นะครับก็ลองดูนะหุ้นพวกนี้จะเป็นหุ้นที่มีข่าวนะครับก็พอเล่นได้ครับ
<coughs> ตัวเองก็ต้องเอาหุ้นที่มีข่าวเป็นหลักเลยนะฮะตัวนี้
ถูกครับตอนนี้หุ้นตัวไหนไม่มีข่าวนี่ซื้อไปแล้วเครียดฮะเครียดจริงๆ คือเล่นมีข่าวแล้วนั้นแหละนะครับนี่แหละตลาดหุ้นไทย บางคนก็ชอบนะเพราะว่ามันทำให้เวลาเรานั่งดูข่าวหรือว่าเราเป็นคนที่ขยันหาข่าวเนี่ยเราก็จะได้หุ้นดีๆขึ้นมาหรือว่าหุ้นที่มีโอกาสถูกแต่ถ้าเกิด
ค่ะ
เราไม่ถนัดดูข่าวเนี่ยอันนี้ก็จะลำบากนิดนึงกับการที่ตลาดเล่นแบบนี้นะ บางคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไม EA มันถึงมาอยู่ดีเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงมันมีข่าวไง
ค่ะ อืม
TU ก็มีข่าวแต่ละตัวมีข่าวหมดเลยนะครับแต่ละตัวของตัวเองมีข่าวที่ขึ้นนะมีข่าวหมดเลยส่วนตัวที่ไม่มีข่าวลง นะครับเพราะว่าสภาพตลาดมันเหมือนกับเป็นการปรับฐานเพราะว่ารอประชุมมาแหละ
อืม
นะครับก็ เอาใจช่วยกันนะขอให้อีก
ค่ะ
2-3 วันข้างหน้านี้เป็น 2-3 วันที่แต่ละคนแคล้วคลาดกันนะแล้วก็ผลประชุมน่าจะออกมาดีเพราะว่าช่วงวันพฤหัสเราไม่ได้เข้ารายการแต่ว่า
ค่ะ
ก็ลุ้นเอากันแล้วกันนะครับก็ไปรอตรงนั้นนะครับ
รู้สึกเขาจะเน้นเรื่องราวของพรบกัญชากัญชงเยอะเหมือนกันแต่หุ้นกลุ่มนี้ไม่ขึ้นเลยนะฮะ
มันแน่นอนนะมัน หุ้นกัญชงมันจะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อผลผลิตออกมาแล้วดีนะครับก็ถ้าออกมาดีมันขึ้นแน่แต่ว่า
ค่ะ
อากาศไม่เป็นใจครับปีนี้คนที่ปลูกกัญชงปีนี้ถือว่าเป็นโชคไม่ดีปีที่แล้วคือปีปลูกฤดูกาลของปี2020เนี่ย เป็นฤดูกาลที่ปลูกกัญชงดีมาก แต่ไม่ได้ปลูกเพราะว่าใบอนุญาตไม่เสร็จแต่พอปี21เนี่ยอากาศช่วงปลายปีมันแย่ครับเพราะว่าอากาศหนาวไปแล้วก็ชื้นด้วยซึ่งมันมีปัญหากับกัญชงแล้วเนี่ยก็เลยทำให้ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะพอมองเห็นแล้วว่าผลผลิตเป็นยังไง นะครับซึ่งไม่น่าจะดีเอางี้ดีกว่าไม่น่าจะดีแต่ก็รอดูฮะ เดี๋ยวรอดู บริษัทแต่ละที่แถลงกันกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะฮะหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวคนละครึ่งเฟส ก็ขยับตัวได้ดีกำลังซื้อในประเทศ CPO เป็นต้นนะฮะ
ไม่ คนละครึ่ง CPO ใช้ไม่ได้นี่ ใช้ไม่ได้
สำหรับค่าอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไป
ได้เหรอได้เหรอ
ไม่แน่ใจ
ได้เหรอ CPO ไม่น่าจะได้นะ
ก็
CPO นี่ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ
ไม่เกิน150 บาทต่อคนต่อวันนะฮะแล้วก็
ครับครับ CPO ไม่ได้
รวมทั้งโครงการ 1,200 บาทมูลค่า 34,800 ล้านบาท
อันนั้นก็ห้างได้
อืม
ถ้าเป็นพวกคนละครึ่งส่วนใหญ่เป็นสตรีทฟู้ดนะ คือคนที่ไม่ได้
อ๋อสตรีทฟู้ด
จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มจะได้ครับ
บัตร อืม อ๋อ
นะครับรู้สึกไปตามร้านค้าอะไรรู้สึกจะไม่ได้นะ ตามร้านที่แบบมีร้านที่แบบ
ค่ะ มีแว็ก
ดังๆไม่ได้นะพวกนี้ไม่ได้มันจะได้บางร้านเท่านั้นเองซึ่ง TPO จะไม่น่าจะได้
เป็น
ครับ
สวัสดิการนะฮะ ได้วันละ เท่าไหร่150 บาทต่อคนโอ้โหใช้เงินเยอะเหมือนกันนะ 34,800 ล้าน
ใช่ ใช่ครับ
นี่ รัฐบาลยังอัดไม่เลิกอีกเนาะ
คือผมว่าเขาประคองมากกว่าผมตอนนี้ผมไม่เรียกว่าเขาอัดแล้วนะผมใช้คำว่าเขาประคองเพราะถ้าเกิดเขาไม่ประคองเนี่ยมันเจ็บนะ
อืม
คือธุรกิจวันนี้คิดดูนะเดี๋ยวผับเดี๋ยวบาร์ปิดกันเนี่ยโหมันคนมันเจ็บนะ
ใช่ใช่คนที่มีอาชีพนั้นก็ไม่รู้จะหารายได้มาจากไหนใช่ไหม
ใช่ครับเขาเจ็บนะเขาเจ็บนะหลายคนเขาเจ็บผมว่าก็น่าเห็นใจเลยใช้คำว่าประคองมากกว่าคือบางคนไปบอกว่าอัดฉีดผมว่าไม่ใช่อ่ะ
อืม
มันคือประคองอ่ะ มันอัดฉีดแสดงว่าอัดฉีดคือดีนะแต่ประคองเนี่ยผมว่าใช่น่าจะเหมาะสมกว่านะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ได้ได้ค่ะ
ครับ
ก็ติดตามกันดูนะคะพี่อุ๊ดขอบคุณแต่ปตทนี่เหมือนหลุมหลบภัยเหมือนกันนะ
ได้ครับ ตอนนี้หุ้นปันผลนะครับหุ้นปันผลหลายตัวเริ่มคึกคักวินีไทย
หลุมหลบภัยในตลาด
นี่โอ้ถ้าไปเคาะดูผลประกอบการเขาเนี่ยปันผลปีนี้จ่ายได้เยอะนะครับ จ่ายได้เยอะนะเพราะว่ากำไรของเขาเนี่ยรู้สึกว่า3ไตรมาสก็เข้าไป
อืม
5,000 ล้านแล้วอะคือเขาจ่ายปันผลได้แบบประเภท2บาทอาจจะจ่ายได้ด้วยซ้ำไปถือว่าเยอะมากครับวินีไทยแต่ว่าวินีไทยมีข้อเสียคือเขาจะ
ค่ะ อืม อืม
tender offer ออกจากตลาด แต่ปันผลถือว่าสูงหรือไม่ก็คนก็ไปดูอย่าง
อ๋อเอาออก
KKP กับ Tisco เนี่ย2ตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างจะดี
ค่ะ แล้วแลนด์แอนด์เฮาส์ก็ราคาก็วิ่งมา7
ลองไปดูตรงนั้นกัน
บาทมา9 บาทแล้วแลนด์แอนด์เฮาส์
แลนด์เฮาส์นี่ผมนั่งมองอย่างเดียวเลยไม่กล้าเชียร์เลย เคยเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยโดนเยอะเพราะว่าตัวแลนด์เฮาส์เนี่ยเขาลงอย่างเดียวเลยแต่ปีนี้ 4-5 วันประมาณสัก2อาทิตย์ที่ผ่านมาแลนด์เฮาส์เนี่ยฟอร์มดีมากผมเชื่อว่าหุ้นหลายๆตัวที่เป็นกลุ่มอสังหาเนี่ยหรือพวก
ค่ะ อืม
dividend play เนี่ย ช่วงสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยขึ้นเพราะเรื่องของเงินปันผลครับ
ค่ะ
ซึ่งมันอาจจะจ่ายดีกว่าที่เขาเคยจ่ายนะอสังหาผมว่าปีนี้ดีฮะ
ค่ะ
ดีปี21 อ่ะดี
อืม
นะครับ
พวกศุภาลัยพวกอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ดีฮะดีดีพวกนี้ดีโอลิพวกนี้ดีหมดเลย
อืมต้องเป็นแฟนพวกอสังหาเนาะถึงจะเข้าใจ
ก็จะจ่ายพวกนี้ดี ใช่ครับ ครับก็ dividend yield ก็สูง
ว่า จังหวะ
ครับ
อืม ก็ต้องรอดูนะฮะก็อย่างน้อยก็
ใช่ครับ
3-4% แต่ว่าตัว Capital Gain ถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันก็คุ้มไม่คุ้มก็ต้องดู <laughs> ใช่พอหายหายเลย
เสี่ยง ใช่ ใช่ครับ หายเลยใช่แต่ก็
นะฮะ โอเค
หลายตัวก็ dividend บางทีก็ไม่ลงนะดูดิไม่เชื่อลองไปดูศุภาลัย AP เนี่ยโอลิเนี่ยเอาปีนี้กับปีเทียบปีที่แล้วในเชิงราคาหุ้นนะไม่ลงนะครับ ถือว่าได้เลยนะถือข้ามปีโอเคเลยแต่ผมไม่รู้ว่าบอกว่าถือข้ามปีปีที่แล้วได้เนี่ยแต่ถือข้ามปีปีนี้ได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจตอบไม่ได้แต่ของปีที่แล้วอ่ะขึ้นนะราคาขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะพี่วุฒิขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดกับพี่อุ๊ดคุณมงคลพ่วงเปรถานะฮะทุกวันจันทร์นะคะนักลงทุนตั้งแต่ช่วงหุ้นทิมตานะฮะในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาเศษรายละเอียดจะเยอะมากกว่าตรงจุดนี้นักลงทุนก็สามารถไปฟังและชมรายการย้อนหลังได้นะฮะสัปดาห์ละครั้งเท่านั้นเองนะ